อยู่ดีผมก็เข้าไปรู้มา เพิ่งรู้ว่าการเก็บทองการซื้อทองเก็บมันสำคัญมาก
กูเก็บบิตคอยแทนทอง เก็บบิตคอยแทนทองวัยรุ่นวัยเนี้ยต้องเก็บบิตคอย วัยทองเขาเก็บทองกัน เดี๋ยวทองมาเดี๋ยวบิตคอยมันก็ ราคา มูลค่าไม่เท่ากับทอง
แต่ถ้าเก็บ
กูเห็นวัยมึงเนี่ยเล่นเล่นในพวกนี้เยอะเลยนะ รวยกว่ากูเยอะรวยกว่ากูด้วย
ใช่แต่แบบ แต่มันต้องลึกๆจริงๆไงพี่ ไอ้พวกศึกษาตื้นๆอ่ะมันดูเหมือนง่ายเว้ยแต่แม่งเล่นยากไง คือผมมันยังแค่ตื้นๆอยู่ไง
แล้วรวยด้วยไงประเด็น
ใช่ไอ้พวกเซียนๆอ่ะรวยแล้ว
แต่พวกนี้มันแบบมันเงินมันอยู่ในคริปโตเหมือนไงมันเลยไม่เห็นเยอะ
อ่า
เนี่ยกูว่าอยู่ใน exchange นี่แหละอยู่ใน Binance เนี่ย
กดออกมามันได้ภาษีเต็มปะ หมายถึงแบบมันหักภาษีปะ
ไม่กดทีเดียวค่อยๆกดกดเยอะเดี๋ยวแม่งโดน
อ๋อมันจะโดนสัมภากรอีกใช่สัมภากร
อะไรอ่ะสองอะไรไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขอยู่อ่ะ
120,000ต่อปีไงรายได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรถ้าบัญชีมันจะเริ่มตรวจบัญชีก็ต่อเมื่อเงินในบัญชีมึงแบบมีเงินเข้าหมุนเวียน2 ล้านหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็อะไรทุกอย่างเนี่ยก็พยายามไม่ทำไม่ให้ถึง
โอ้ก็ชิลดิ เอาจริงอะกด ไม่ได้ไง เฉลี่ยพี่ใช้เดือนเท่าไหร่
น้อย
ผมว่าไม่เกิน20,000
วันๆก็อยู่แต่บ้าน ทั้งหมดก็หมดกับหญิงอะ ลงอ่าง
ถ้าลงไปลงที่ไหน
เอเชีย รู้จักอะ เอเชียรีสอร์ท
เอเชียรีสอร์ท <laughs> ไอ้เหี้ยข้างบ้านผมอะ
เอ้ามึงอยู่แถวนั้นเหรอ
เอ้ยเอเชียรีสอร์ทมันอยู่ฝั่งตรงสี่แยกเลยสี่แยกมา
เออเออที่มีโรงเรียนอ่ะ
ซ้ายมือ อ่าที่มีเลิศล่า
อ่า มึงก็อยู่แถวนี้นี่
ซอยแรกเลยใช่ มันเป็นอ่างเหรอ
ไม่เด็กเยอะ
อ๋อมันในนี่แหละ อ่าก็เข้าใจอยู่ หมายถึงแบบมันดูเป็นแบบมันไม่ได้เปิดว่าเป็นอ่าง
จะเป็นโรงแรมแต่ข้างในนั้นนะมีเออ
อ่ามีเด็ก
หมดก็หมดกันเนี่ยแหละโดนเสน่ห์ผู้หญิง
ก็ปกติแหละผมว่า
นี่ไง
แล้วนี่ยังไม่มีความฝันเหรอ
ความฝันเนาะเอาตัวเองให้รอดก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อน
คิดว่าจะเก็บตังค์ไปถึงเมื่อไหร่
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนี้รู้สึกแบบยังไงก็ไม่พอนะไปรู้สึกมันยังไงก็ไม่พออ่ะมันแบบไม่รู้ดิรู้สึกแบบ มันเหลื่อมล้ำมากเลยนะเดี๋ยวนี้
อืม
กูแบบว่าเห็นมึงรู้จักรบอยท่าพระจันทร์ปะ
จาก
กูเห็นมันโพสต์นะ วันเดียวเงี้ยมันเทรดหุ้นนะ วันเดียวแม่งได้1.8 ล้าน 1.2 ล้านเงี้ย
อ่า
แบบไอ้เหี้ยแล้วคนอย่างเราอะกว่าจะได้ขนาดนั้นไอ้เหี้ย แม่งเป็นแบบมันเหลื่อมล้ำมากเลยอะ เลยรู้สึกแบบ แม่งรู้สึก
เอาจริงผมได้เงินเดือน30,000ผมก็พอใจแล้ว
อืม ก็ดี
แต่มันก็ไม่พอกับการใช้ชีวิตผมอยู่ดี
ใช่ แต่เดี๋ยวมันต้องมีจุดเริ่มต้นแหละแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเรื่อยๆหาทางของนั้นได้เองอะ
ผมรู้สึกว่าผมต้อง
แต่วัยมึงอะไอ้คริปโตเก่งๆนั้นเลย เก่งกว่ากูเยอะเลย หัวไว
ผมอยากรู้ว่าเงินมันมาจากไหน มันวนมากับอะไร
แล้วกูเดานะ ก็ไอ้พวกฟอกเงินมันเอาเงินมาลงเนี่ยแหละ <laughs> แล้วแม่งก็เล่น แล้วเราก็ไปหากันในนั้นแหละ เอ้ย อาร์ต คนนั้นดูอายุมากกว่ากูอีกเหรอ
ใคร
ไอ้ผู้หญิงคนนี้
คนไหน
ไม่ที่ให้ดูทาง ที่บอกกูจีบอยู่อะ
ดูดูยูมาก ดูยูมากกว่า
อ๋อเหรอเฮ้ยภูมิใจว่ะห่างกันตั้งเยอะนะ
ไม่เพราะเขามันออกทรงเจ้ไงแล้วคนที่ทรงเจ้แล้วมันจะดูอายุเยอะ
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าหน้าเขาไม่เจ้อะก็จะดูเด็ก
คำว่าเจคืออะไรวะ
จะดูแบบ อ่ะอย่างพี่เอลินเนี่ยทรงเจ้
อ่า
ดูเป็นเจ้อยู่
เฮ้ยตรงข้ามหน่อยดิ ตรงข้ามหน่อยดิเราอะ บอกดิ
ทรงเจ้มันประมาณว่าแบบ ผู้หญิงไฮโซอ่ะพี่ผู้หญิงไฮโซแต่แก่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ให้โตเลย ดูแรกๆอะดูแบบดูเกรงใจอะแต่ ไปไปมามาเป็นคนคุยเก่งมาก หมายถึงคนนี้นะ แล้วกูดูไอ้เนี่ยกูดูเกงเขาตลอดเลยมันแบบ เขามีความเป็นผู้นำสูงอ่ะ กูรู้สึกแบบต้องตามเขาตลอดเลย
อ้าวบุไม่ใช่ไปตรง
บอกนี้ตรงข้ามตรงข้าม
บุไม่ได้ไปกับพี่เจี๊ยบเหรอ
อ่า อีกุ้งเขาแบนเราวะ หรือว่ารอนานงี้วะ เดี๋ยวนี้คนเยอะนะ
ปกติ เขาดันให้คนมาเล่นเท่ากัน
กุ้งตรงข้ามหน่อยดิ
ใช่จัดให้แล้วอาซ้ายเอลินเอ็ม
เออ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง รอก่อน
แฟนมาตีดิ เฮ้ยไม่เจอนานเลย เดี๋ยว โอ้ชุดคู่ด้วยน่ารักเชียว แต่ตัวเลขนั้นสวิงมากนะ คือแบบอารมณ์แบบสวิงมาก มันยังไม่ได้ขายเป็นเงินไง มันเป็นเหรียญอยู่ ไอ้เหี้ยแล้วเหรียญโคตรสวิงเลย เมื่อวาน5 ล้านวันนี้เหลือ4.7 ล้านแล้วไอ้สัส แม่งก็เหมือนยังไม่ได้เงินหรอกกำไรพิษอยู่
ดูเหมือนจะไม่ข้ามนะแต่มันข้ามมาได้ยังไง
ลูกเมื่อกี้อะ
แต่ว่าลูกที่พิการหยอด
อ๋อใช่ใช่คิดเหมือนกัน
<laughs>
นี่ของมึงเหรอ
เฮ้ยกินยาเยอะจังวะ
มังกรไซตีประมาณไหน
ตีเท่ามังกรเลยครับ
เยอะกว่านิดนึง
น้อยกว่าครับ
ตีเท่ามังกร
ครับ
หน้าบ้านเลยนะ
อะไรนะครับ
หน้าบ้านเลยนะ
BG BG
จีเลยนะ
ตีเท่ามังกรนี่คือหน้าบ้านนะ
ใช่ครับหน้าบ้านต่ำกว่าหน้าบ้านก็หน้าเตียง
หน้าฟุตบาท
หน้าฟุตบาท ยังเข้าไปที่ถึงคอร์ด
มังกรมีดีลูกเดียวนะ
อะไรนะครับ
มังกรมีดีลูกเดียว
ใช่ครับ
ลูกตบมีดีลูกเดียวนอก
เออกูตบหนักแล้วลูก
นอกนั้นไม่มีเลย
ตายแล้วมังกรตบหนักจบแล้วพี่กุ้ง จบแล้วผมไม่มีแล้ว
ตบหนักแล้วเว้ยเข้าใจเปล่า ยืดก่อนดิพี่ ประมาณนี้ไป เดี๋ยวขอดิ ประมาณนี้
เดี๋ยวใส่ถุงเท้าก่อน
เออ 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 บอกจริงบอกว่าไม่กลัว ลูกพวกนี้มันเหี้ย ประเด็นอะไร ลูกมันเหี้ยเลย
ก็ตีจริงๆนะ
ของ เออเกมเดียว
เกมเดียวเหรอ
เบอร์เกอร์คิงโคตรอิ่มเลยกูบอกได้คำเดียว อิ่มเลย
กินมาม่ามา
เนี่ย
โคตรแน่น
เพราะว่ามีอย่างเดียวที่กินได้ตอนนี้จะทัน
ปาดให้แล้ว
เดี๋ยวพี่ใส่
มังกรไฟเอาชิดมา
ให้ไปก่อนนี่อย่าหยิบว่ะ
อ่ะครับ
เอาของมังกรไปก่อนเอาของผมไปก่อนก็ได้พี่กุ้ง
ใช่ใช่เอามาสองเลยเคยมาเหรอเคยตีกับพี่เหรอ
เคย
ทำไม
เค
ไปแยกชั้น
ยที่พี่กุ้งไม่ให้มาลง
มีแล้วอยากทำอะไร
พี่ไม่ยอมให้ผมลงเอ้ย รักวอลเล่แน่นอน
ไม่รู้ที่บอกแต่พี่เอกคือใครวะ
เนิน เอี่ยอยู่เนิน
ตีคู่กันนะคะ
มึงซัดโทนกิฟต์นะ
พี่ใหม่คือไหนวะเสื้อฟ้าปะ
เดี๋ยวซัดโทนกิฟต์เดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยฝักที่เหรอวะก็ไม่ได้ลง ขอเป็นฝักร้ายนักแข่งหน่อย
ซัดโทนกิฟต์
มันไม่มีหมา
มีอยู่
เพื่อนกูมาปะวะคือแขก
คนนั้นก็มันอยู่เว้ยคู่นั้นก็มันอยู่เว้ย ที่คนหลังอะ
โอ้ยเนี่ยพักขาขับรถแม่งตึงอ่ะ
ยืดดิน้องยืดดิน้อง กูโคตรอิ่มเลยว่ะกูบอกเลย
ไม่ได้ยืดมา5 วันอ่ะเพื่อนเออ
ออกครับออก เฮียลั่นจัด
แต่ตัวกูอ่อนขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นี่เหรอ
หยุดไป5 วัน
อยู่ไปที่ตึงได้อ่ะ
ปกติกูแตะมันไม่ถึง
ใช่เหรอวะ
ใช่กู
มึงงอเข่าหรือเปล่า
ไม่งอ นะ
เออว่ะ
ปกติกูแตะไม่ถึง
มึงทำยังไงวะ
หยุดทุกอย่าง
เนี่ย หยุดทุกอย่างนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวเที่ยวอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยแดกแต่เหล้านอน
พี่เบนถามว่าตกหนักทำไงมาปีนเขาพี่ ไอ้เสือ
ลั่นจัด
บอกเมียว่าวันนี้ตี 1ครับเธอนอนได้เลยไม่ต้องรอ
ไอ้เหี้ยจัด
วันนี้มีสิทธิ์ใหญ่เฮียเพราะว่าเดือดร้อนกู ไม่ตลอดแต่โชคดีที่แบบกูอยู่บ้านกูอยู่ออฟฟิศไง
เออ
เพราะถ้ากูไม่ได้อยู่ออฟฟิศแล้วใครจะช่วย ว่า
พอร์ตเหี้ยมากกูบอกเลย ใช่พอร์ตเกิดมา กินไม่เนียนเลย เขากูลองขึ้นเครื่องสเปคใช่ปะเครื่องสเปคไม่พอเครื่องต่อใช่ปะ เครื่องสเปคไม่พอ
ไม่มีสเต็ป
พีสเปคด้วย ตีไม่ออกเลย
อยู่ที่คน
พีสเตกูไม่ชอบพีสเตหรอกกูว่า
อาจจะไม่ work สำหรับมึง
อะไรนะ
อาจจะไม่ work สำหรับมึงนะ
เออ ก็ผ่อนดีว่ะ จริงพีสเตเหมาะกับกูจริง
กูมันวิ่งแล้วน้อง
จริงเหรอทำไมวะถ้าแล้วมันเป็นยังไงวะ กูรู้สึกว่าเอ็นมันไม่สามารถยืดได้อะแล้วมันแบบมันไม่ดูดเข้าไปอะ
ดูดิ ไม่ดูดจมเนี่ยเพราะว่าเอ็นมันยืดมาแล้ว
จมเหรอ จริงเหรอ
ใช่ อาจจะเพราะมึงขึ้นตึงหรือเปล่า
อิมอิม
เออ
ใจดีกับน้องสาว
เดี๋ยวกูบอกเลยว่า ใครแรงเหลือจัด
ยิ้มหวานหวานให้พี่ปืนด้วย พี่ปืนคะ
ไอ้เหี้ยเชื่อกู
<laughs>
เอ้าไปเชือกกูหายไปข้าง
นี่คนนี้โหด นี่ผู้หญิงคนนี้ ไอ้ใจ ผู้หญิงในสเปคมึงอะชัวร์เลย
คนไหนวะ
เนี่ยคนเนี้ย
คนฝั่งนู้นฝั่งนี้
ผู้หญิงเนี่ยเสื้อสีชมพูน่ะ
ฝั่งไหนได้สัก ผู้หญิงในสเปคเลยเหรอ
สเปคอะไรสเปคตีแบดมึงอะมึงลองหาดูคิดดูดิ
ผู้หญิงที่ไม่ถอยเลยสัตว์
อ้าวเนี่ยเห็นสเปคมึงอะดูดิ
กูหมดสติเลยอ่ะ
ตัวเขาเด็กตัวไปหน้าธรรมชาติ
มาของยาก กูว่ามันงอนว่ะ งอนนิดหน่อย
หาย หายทั้งหลอดทีเนี้ย หายทั้งหลอด หายทั้งหลอด
ที่ไหนดีใครวะ
โอ๊ย อยากคอยอ่ะ
เคยเจอ วันแรก ตกบึกแน่
ไหนว่าเข่าสุดเหรอ
ตกบึก
จริงเหรอ ดีเหมือนกันไอ้เหี้ย แต่ต้องมาปรับไอ้นี่ไอ้ใส่ ไอ้ลูกไหนถอยลูกไหนไม่ถอยไอ้สัตว์ ถ้าคุณถอยไม่บอกมึงจะรู้เหรอวะมึงจะหลบทันปะ
มึงต้องเริ่มจาก
อะไรนะ
ทำให้ชัวร์
ถ้ากูถอยไปตกกูมึงจะทันปะ
ร้านกูหลบได้
เหรอ
กูรู้อยู่แล้วถ้ากูอาจจะเห็นมึงตอนที่กูปล่อยแต่ไม่เคยชนกันเลย เพราะฉะนั้น กูจะมึงอ่ะไม่หลบกู
พี่กิ๊กคุมหลังเหรอเนี่ย
น่าจะลองดู
อย่าพูดเสียงดังสิ ไม่อยากได้ยิน พี่การเพิ่งมา เออ เกมยังคะเกมแล้วใช่ไหม
ตีไม่ดีนะ ตี error